อ่ะสวัสดีครับอยู่กับ Mobile Legends นะครับอยู่กับสาวน้อยไลลาเจ้าสาวมุ้งมิ้งนะครับ ก็นะครับไลลา skin ปืนใหญ่และกุหลาบนะครับก็เมื่อวานนี้เราเนี่ยเอาไลลานะครับไปเล่นใน rank มานะครับแล้วก็ได้ค่าห้ามาด้วยเราก็ติดใจครับเราจะเอาไลลาลงไปป่วน rank กันครับ กดเลย มาดู item ที่เราจะใช้กับไลลานะครับไลลา นักยิงนะครับนี่ครับ มีดฟาร์มนะครับมีดคินะครับ วิญญาณสีโลหิตนะครับ ของแบบว่า เน้นเน้นยิงจึกจึก <laughs> เน้นยิงจึกจึกก็มา จริงๆออกรองเท้าไว้ก็ดีเหมือนกันนะครับช่วงต้นเกมเนี่ยมันจะเดินไวนะครับแล้วก็ฟาร์มได้ไวนะครับก็เดี๋ยวเข้าไปเปลี่ยน item กันในเกมนะครับช่วงต้นเกมเนี่ยยังไงก็มีฟาร์มอันหนึ่งแน่นอนครับแล้วก็มีดคีเนี่ยก็จะช่วยทำให้เรายิงคีเนี่ยเกือบเกือบ สองพัน เลยนะช่วงต้นเกม ทำให้เราฟาร์มง่ายนะครับ จับคู่กันมาอีกครั้งครับ ฉันต้องการไลลา
The enemy is banning.
<laughs> ทีมปวดหัว นี่เรายืนยันเลยนะว่าฉันต้องการไลลา <laughs>
Your team is banning. The enemy is banning.
โอแบนฮีโร่หนักๆไปงั้นเลยนะ เซซิเลียนเหลือไอ้นี่อีกตัวหนึ่งนะครับฟาซ่านะครับไม่แบนฟาซ่าด้วยแกแบนดิกกี้ครับแล้วฟาซ่าหลุดครับ วอเรีย
Enemy is picking.
โอ้ฝั่งตรงข้ามก็แย่งกันเล่นยิง เฮ้ยเราต้องโหดเว้ย ฮาราบิไปแล้ว โอ้โหฝั่งนู้นด่ากันอยู่ <laughs> เอออีกคนนึงเล่นจะเล่นฮาราบิคนจะเล่นคารีนะครับ เอ เอฟ เค แน่นอนครับเรียบร้อย
Carrie.
แครี
Please pick a hero.
ก็มาเลยครับ <laughs> เรรา
Layla.
<laughs> จัดไปอย่าให้เสียครับ ฝั่งตรงข้ามมีสองยิงแล้วเราจะไปกลัวอะไร เดี๋ยวเจอไลลา the sniper แต่เล่นไลลา sniper ก็มันนะ ยิง ulti ศาสตร์แบบดิ้น skill skill ulti skill skill ulti นะ
Karina.
เกอริน่ะ
The enemy is picking.
โอ้สองตัวนี้น่ากลัวเลยครับ โอ้เป็นโลลิต้าครับโลลิต้าก็น่ารำคาญเหมือนกัน เพราะว่าเราเนี่ยเอ่อจะยิงผ่านโล่เขาไม่ได้นะครับ ก็นักยิงก็ไม่ค่อยชอบโลลิต้าเท่าไหร่
Harith.
Your team is picking.
อยู่แล้วนะ ครับ ฮาริสครับมาหนักๆเลยครับ
Fanny.
แฟนนี่ กลอกเฮ้ยถ้าก๊อกมาสวยอยู่
Grock.
The enemy is picking.
Akai.
A guy เราจะใช้ยิงนะครับ แล้วก็จริงๆมีอันเนี้ยอันเนี้ยมันจะยิงแล้วโยกแล้วยิงไวๆนะ พี่ใช้อันนี้แล้วกันนะครับ อันอีกอันหนึ่งเมื่อกี้มันเป็นยิงแล้วติดคีมันจะ damage หนัก แต่อันเนี้ยยิงแล้วมันจะโยกยิงแบบรัวๆ เดี๋ยวพี่จะเปลี่ยน item ข้างในเกมนะ จะไม่ใช้อย่างที่จัดนะครับ เพื่อจะโยกยิงแบบปาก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  <laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอไลลามันโหดขนาดนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวต้องดูกันครับว่าโหดจริงหรือ เอ่อตายรัวๆ <laughs> เดี๋ยวได้เห็นแน่ครับ ฝั่งเรานะครับมีไลลา มีก๊อก มีคาริน่า มีแฟนนี มีวาเลียครับ
To Mobile Legends!
ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีสองยิงแน่ๆ
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
ครับ
Smash them!
และ คาริน่า
All troops deployed!
คาริน่าจะมาแย่ง buff เราหรือนี่ ถ้าคาริน่ามาแย่ง buff เราเราจะทิ้งคาริน่านะ เราจะไปกลางเลยนะ เออ เราไปกลางเลยนะครับ ในเมื่อคาริน่าเขาจะไอ้นี่เรานะครับ เอาไปอยากได้เอาไป buff อ่ะ
もっと頑張らないと私に勝てませんよ。
พี่ฟาร์มไวกว่าอยู่แล้วไอ้น้อง
Request backup!
ดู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 การยิงดูการยิงของไลลาจึกจึก
闇を吹き飛ばせ。
เราไม่ตี buff อยู่แล้วนะครับ ตรงนู้นฮาริสเขาจะไปตี buff เราก็ปล่อยเข้าไป เดี๋ยวเรา
もっと頑張らないと私に勝てませんよ。
ก๊อกเราไปป่วนอยู่แล้ว นี่นะครับ ยิงรัวๆบอกเลย ชิวจะตาย
闇を吹き飛ばせ。
เล่นไลลาอยู่ตรงไหนก็ได้ นี่ ไปฟาร์มบ้านเขายังได้เลยนะครับ ดูเป็นไง โอ้
もっと頑張らないと私に勝てませんよ。
หลบก่อนหลบฟาร์มก่อน ฮานาบิครับ ฮานาบิพี่ว่ายังไม่น่าจะตี buff แดง เฮ้ย ตีไปแล้วว่ะ เฮ้ย ฮานาบิแม่งห้าว่ะ มันตี buff แดงเราว่ะเราต้องไปฆ่ามันแล้วล่ะ
闇を吹き飛ばせ。
First blood.
first blood มาแล้วครับ อือหือ
You have slain an enemy.
นี่เป็นไงล่ะ โคตรโหดกระโดดยิง ฟาร์มหมดอะบอกเลยนะครับ
もっと頑張らないと私に勝てませんよ。
โยกยิงโยกยิงก่อน อ้าวทำไมแฟนนีทำกับกูแบบนี้ล่ะ
闇を吹き飛ばせ。
stack มีดฟาร์มกูไว้แฟนนีไว้ฟาร์มต่อครับเรายังไม่ได้อ่ามีดฟาร์มไอ้นี่เลย
もっと頑張らないと
ไอ้มีดฟาร์มมันเท่าไหร่ล่ะไอ้ stack พี่นี่แหละทำไมต้องมาแย่ง
私に勝てませんよ。
stack มีดข้าด้วย ฟาร์มรัวๆครับด้านล่างครับได้อีกสอง stack ครับไปเอา stack มีดก่อนแล้วกัน
闇を吹き飛ばせ。
นี่มันสายสายสายฟาร์มทั่วราชอาณาจักร
An enemy has been slain.
นี่ครับโอ้โหฟาร์มรัวๆพุ่งไป
もっと頑張らないと
กันกลางต่อไงโอ้
私に勝てませんよ。
timing สุดยอด buff buff เกิดครับ buff เกิดอ๋อฟันนีจะเอาฟันนีจะเอา
闇を吹き飛ばせ。
Slain.
นี่ป้อมมันมา
よそ見している暇はないよ。
นี่ minion มันมาตรงนี้แล้วเรายิงดักก่อนเลยเป็นไง
Resurrecting soon.
ล่วงรู้อนาคต <laughs> เป็นไงโอ้
もっと頑張らないと
ฟาร์มโคตรโหดอะ ฟาร์มโหดขนาดนี้ไม่เกิดได้ไง
私に勝てませんよ。
นี่เป็นไง มาเอา buff เราก่อนครับอันนี้ buff เราแล้วครับไม่ใช่ buff คาริน่าแล้ว
闇を吹き飛ばせ。
โอ้คาริน่ากด จบเลย <laughs> จบเลยกำลังจะบอกว่า buff เราคาริน่ากดปั๊บ ฟาร์มเต่าครับนี่ไงไลลาห้าวขนาดไหนตีเต่าคนเดียว นี่มันเป็นไลลาเวอร์ชั่นโคตรโหด นี่ ulti สาดเข้าไปเลย
よそ見している暇はないよ。
ออกเสียงแห่งสายลมก่อนครับเพราะว่าจะได้ยิงไวๆครับ จะได้มีคีด้วยอ้า
もっと頑張らないと
เฮ้ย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 ไม่ดีนะเนี่ยของเราโอ้ไม่ได้ว่ะ
私に勝てませんよ。
จริงๆควรออกรองเท้าก่อนนะเพราะว่าจะได้แบบไอ้นี่นิดนึงโยกโยกโยก
闇を吹き飛ばせ。
อย่างที่พี่บอกครับพี่จะเล่นเป็นสายโยกยิง ออกรองเท้าก่อนนะ สายโยกยิงต้องมีรองเท้าด้วยครับ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่โหดครับ
もっと頑張らないと
เราฟาร์มไวอยู่แล้วครับ
私に勝てませんよ。
รองเท้านี่แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้แล้วครับมีดฟาร์มเรา stack สิบแล้ว
闇を吹き飛ばせ。
ข้างล่างเขาบวกกันแล้วครับ เป็นไง พุ่งวึ้ง
An enemy has been slain.
よそ見している暇はないよ。
นี่ ulti เคลียร์ minion ครับ
頑張らないと私に勝てませんよ。
เพื่อความไวหลอยหลอยหลอย
An enemy has been slain.
จังหวะนี้มันต้องเอาแล้วเห็นป่ะโอ้โห
Team destroyed a turret.
เนี่ย โคตรชิว
Your team destroyed a turret.
โคตรโหดกระโดดฟาร์ม อะไรอะไรอะไรจะเอาเหรอ <laughs> จะเอาเหรอบอกได้นะ
もっと頑張らないと
บอกได้นะว่าจะเอาอ่ะนี่เป็นไง
私に勝てませんよ。
โอ้โหดู คาริน่านี่น่ารำคาญจริง คาริน่ารู้จัก
闇を吹き飛ばせ
ปืนใหญ่ไหมคาริน่า <laughs> คาริน่ารู้จักปืนใหญ่ไหม
Resurrecting.
นี่เนี่ย ข้าไวกว่าเยอะ
もっと頑張らないと私勝てませんよ。
Launch attack!
ใกล้ได้เสียงสายลมแล้วครับ ข้างหน้าบวกกันแล้วอะใครอะใครอะใครเฮ้ยชุบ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 โคตรโหดต้องกระโดดมายิงครับกระโดดมายิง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 มันไงเล่า
An enemy has been slain.
วิ่งวิ่งวิ่งต้องวิ่งฝ่าวงล้อมเข้าไปเหมือนอาใครอยู่แถวนี้ยิง
よそ見している暇はないよ。
ยิงสาดเข้าไปไม่โดน <laughs> อาใครกระโดดไปยังไหนแล้ว โคตรโหดต้องกระโดดไปยิงหมวกแล้ว
もっと頑張らないと私に勝てませんよ。
ขอเดินหน่อยเอ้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 ย
Your team destroyed a turret.
เต่าครับเต่าต้องเป็นของเราครับไงดูการยิงดูโยกดูโยก
闇を吹き飛ばせ。
An ally has slain the turtle. Your team destroyed a turret.
ไงโหรัวๆเดี๋ยวออกคีย์ก่อนออกคีย์ใหญ่ก่อนครับจะได้ damage จะได้ไอ้นี่หนักๆหน่อย
もっと頑張らないと私に勝てませんよ。
อันนี้มันยังเบาไป มันยังไม่หนำใจ
Initiate retreat.
よそ見している暇はないよ。
อัดหน้าเข้าไปดิห้าวเหรอห้าวเหรอห้าวเหรอ
An ally has
งงดิงงงงงงเจอไลลาเดินเข้ามายิงงี้งง
もっと頑張らないと私
An enemy has been slain.
อะไรเราไปแล้วไม่สู้ฟาร์มก่อนอย่าเพิ่งบวกทีมสั่งมา
闇を吹き飛ばせ。
ฮานาบิครับโอ้โหตึมเลยครับไม่กล้าเอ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 าเจ็บนะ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 ยิงแรงนะเขายิงแรงนะตัวเอง
もっと頑張らないと
ดิ้นนะ
私に勝てませんよ。
<laughs> ไงโคตรโหดอะ
Killing spree.
คาริน่ากระโดดเข้าไปสับแล้วเราเอาป้อมก่อนดีกว่า
闇を吹き飛ばせ。
ฮึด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 
You destroyed a turret.
もっと頑張らないと
เฮ้ย buff
私に勝てませんよ。
buff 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 buff
よそ見している暇はない。
buff ของข้าอย่ามายุ่ง
Destroyed a turret.
พวกนี้นี่เป็นแก๊งขโมย buff
闇を吹き飛ばせ。
นิสัยไม่ดีอุ้ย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 ก๊อกเราก็เปรี้ยวไป <laughs> เข้าไปหมุนในนู้นเลยตายเลยไหมล่ะมึงอ้าวอ้าวฮาริสยิงนะยิงนะเอายิงนะ
頑張らないと私に。
Mega kill.
ยิงนะเอายิงนะเอาเอาฮานาบิยิงนะยิงนะ
Been slain.
แตกนะเอาก็มาดิครับยิงแตกหมดนะครับ
闇を吹き飛ばせ。
แทงเทิงยิงหมดนะครับตอนนี้ออกดับ
Turtle resurrecting
อันนี้ออกดับมารครับพี่จะยิงแทงด้วยจะได้เลือดด้วยครับไม่ใช่แค่ยิงแทงครับ
私に勝てませんよ。
มันจะดูดเลือดด้วยแหละนี่แค่นี้ก็พอแล้วอันนี้ไลลาแบบว่ายิงรัวๆนะยิงรัวๆแบบขี้กระจาย
闇を吹き飛ばせ。
ไงโหเดินเปรี้ยวอยู่หน้าบ้านเขาเลยอะแอบด้วยแอบแอบรอเลยดักฆ่าด้วยนี่มันสายป่า
Ally has slain the
พี่ว่าตีนตึมอะ
もっと頑張らないと
<laughs> พี่ว่าตีนตึมอะ
私に勝てませんよ。
มาแล้วมาแล้ว ตีนกำลังจะมาฮาริสครับโอ้เขาเดินในบ้านวะ
闇を吹き飛ばせ。
แย่วะ เหมือนเขารู้ทัน ฟาร์มต่อก็ได้ครับอ้าวเจอเจอคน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 ยิงติดด้วยยิงติดจึ๊กจึ๊ก
もっと頑張らないと私に勝てませんよ。
จึ๊ก จึ๊ก โอ้โหจึ๊ก
An enemy has been slain.
โอ้โหเรียบร้อย ฟันนี้ปาดหัวขาดเลย
闇を吹き飛ばせ。
โถเจอคนยังไม่ทันได้ยิงเลย ได้ยิงไปแค่นัดเดียวสะเทือนใจวะ
もっと頑張らないと私に勝てませんよ。
ดูดูดูการยิงด้วยดูแชะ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  นี่ speed ร้อยเจ็ดสิบสี่แล้วนะ
闇を吹き飛ばせ。
บอกเลยว่ารอบนี้พี่พกปืนกลมา อะไรอะไรกันอะไรกัน
よそ見している暇はないよ。
Killing spree.
เอายิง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 ป้อมก่อนเอาเอาใครยิงใครก่อนก็ได้ครับยิงใครช่วยเพื่อนก่อน
Has been slain.
เป็นคนดี
Unstoppable.
เป็นคนดียิงยิงช่วยเพื่อนก่อน
You destroyed a turret. Launch attack.
พี่ออกเป็นอันนี้แล้วกันนะ อันนี้จะเพิ่ม speed
Initiate retreat.
ความไวในการโจมตีครับแล้วก็ ยิงแรงขึ้นนิดนึงแต่ยิงไวเนี่ยชัดเจนเลย
Launch attack.
โคตรไวนะครับฮึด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 อึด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 
You destroyed a turret.
เหมือนเหมือนทีมพี่ไม่อยากกระจบอ่ะเออเหมือนพี่เหมือนทีมพี่ไม่อยากกระจบมากกว่า
もっと頑張らないと私に勝てませんよ。
ดูดิดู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 การยิง ค่าห้าต้องมาบอกเลย เนี่ยดูดิยิงยิงอย่างนี้ไม่ไม่ค่าห้าได้ไง
Lord resurrection soon.
ไม่ค่าห้าได้ไงดู
Triple
ดูค่าห้าค่าห้าไหม อือหือ
よそ見している暇はないよ。
อือ
Maniac!
มีดีแอดอีกแล้ว มานี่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 โอ้โหจะเอาค่าห้าคนหิว
頑張らないと私。
<laughs> โอ้ คนหิว น่าสงสาร
An enemy has your team destroyed a turret.
โอ้
An ally has been slain.
เกือบ แล้วไหมล่ะ แย่แย่ ไม่งั้นได้ค่าห้าแหลมๆเลยแหละ <sighs> สะเทือนใจ ได้แค่ค่าสี่นะโหไลลาปืนกล นะครับ <laughs> ก็ไปเรื่อยนะ นี่เดี๋ยวไปจัดเกียร์ไว้ก่อนเลยนะครับ เฮ้ยมี เอ็ม ซี แอล ด้วยนะครับ นี่ไปจัดเกียร์ไลลาเราไว้ก่อน เดี๋ยวเราไป save เกียร์ไลลาโคตรโหดเมื่อกี้ไว้ก่อน นะครับ อันนี้ยิงไวเมื่อกี้เราใช้ดาบมารนะครับ แล้วก็ เราใช้มีดฟาร์มนะครับ jungle นี่เมื่อกี้จะเป็นประมาณนี้ อ่าเป็นประมาณนี้อันนี้ขึ้นก่อน แล้วก็อันนี้ อันนี้ก็ได้อ่ะแล้วก็อันนี้แล้วก็สุดท้ายเป็น อันนี้ครับ อ่าเน้นแค่นี้ก็พอแล้ว แล้วก็ใช้ Emblem เมื่อกี้พี่ว่ายิงโคตรมันอะเมื่อกี้ ก็โอเคครับ จบคลิปนี้ที่นี้แล้วกันนะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ bye ไปแล้ว